เด็กป่าได้แต่ขัดขวางพวกพระเอกเอาไว้เพราะไม่อยากให้พวกพระเอกนั้นเข้าใกล้ปีศาจตัวนี้ซึ่งน้องค้างคาวก็รู้สึกแปลกใจมากแม่เด็กป่าคนนี้ถึงกำลังปกป้องสัตว์ประหลาดทำไมถึงกระทำแบบนี้กันนะพระเอกรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างในร่างกายของปีศาจตัวนี้มันดูแปลกๆเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ยังไงอย่างนั้นแม่นางซาเหนียงพยายามพูดให้เด็กป่าใจเย็นลงเจ้าอย่าได้กลัวไปเลยพวกข้าไม่ทำอะไรพวกเจ้าหรอกนะจงใจเย็นๆก่อนเมื่อปีศาจที่อยู่ด้านหลังของเด็กป่าเห็นว่าแม่นางซาเหนียงมีจิตใจที่ดีงามและดูเหมือนว่าจะมาดีมันก็เลยสงบลงปล่อยให้แม่นางซาเหนียงเข้ามาหาเด็กป่าไกลๆเด็กป่าก็ได้แต่กอดสัตว์ประหลาดเอาไว้เหมือนว่าทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกันมากต้องบอกเลยว่าเด็กป่าเนี่ยพูดไม่ได้หรอกนะแม่นางซาเหนียงได้เดินเข้ามาหาเด็กป่าไกลๆจากนั้นก็มอบขนมให้กับเขาไปเจ้าลองกินดูสิมันอร่อยมากเลยนะตอนแรกๆเด็กป่าก็ไม่อยากจะรับไว้หรอกนะแต่พอสัตว์ประหลาดได้ส่งสัญญาณมาว่าแม่นางซานเหนียงนั้นไว้ใจได้เด็กป่าก็เลยยอมรับขนมของนางไปหลังจากที่เด็กได้ขนมมาแล้วเขาก็ได้มอบขนมให้กับสัตว์ประหลาดเพราะความเป็นห่วงกลัวว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะหิวแต่สัตว์ประหลาดก็ไม่ได้รับไว้หรอกนะเพราะอยากจะให้เด็กป่าคนนี้กินอย่างอร่อยอร่อยในเมื่อเป็นเช่นนั้นเด็กป่าก็เลยเริ่มกินอย่างไวเพราะไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วแม่นางซานเหนียงก็บอกไปเลยกินช้าๆไม่ต้องรีบข้ายังมีขนมอีกเยอะสถานที่ที่เด็กป่ากับสัตว์ประหลาดกำลังอาศัยอยู่นั้นมันเต็มไปด้วยเศษซากกระดูกของสัตว์ประหลาดมากมายหลากหลายชนิดมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กซึ่งณตอนนี้ปีศาจที่อยู่ด้านบนก็กำลังโซยร่างของสัตว์ประหลาดที่ตายไปแล้วกินพวกเดียวกันอะไรอย่างนั้นแหละมึงตายกูก็กินมึงอะ <laughs> เพราะไม่มีอะไรกินสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้กินอะไรบางอย่างจึงรีบเดินทางไปยังที่นั่นทันทีซึ่งจุดมุ่งหมายของพวกมันก็คือที่อยู่อาศัยของเด็กป่านั่นเองเมื่อสัตว์ประหลาดตัวนี้สัมผัสได้ว่ามีภัยกำลังจะมาเยือนมันก็ตื่นตัวขึ้นมาทันทีซึ่งเด็กป่าก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกันน้องค้างคาวก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมสองคนนั้นถึงตื่นตระหนกตกใจขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันนะแล้วสัตว์ประหลาดทั้งสองมันก็ได้ลงมาอย่างด้านล่างเมื่อเด็กป่าเห็นแบบนั้นเขาจึงได้ปลดผนึกปีศาจตัวนี้ออกมาเพื่อให้มันไปต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนั้นบอกเลยว่าความแข็งแกร่งของสัตว์ประหลาดที่อยู่ด้านบนเนี่ยเทียบไม่ติดกับสัตว์ประหลาดตัวนี้เลยความแข็งแกร่งห่างกันลิบลับแม้ว่าสัตว์ประหลาดด้านบนจะมา2ตัวก็ตามแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้มันสามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดทั้งสองได้อย่างง่ายๆน้องค้างคาวรู้สึกอึ้งทึ่งเสียวมากเลยครับทุกคนไม่คิดเลยว่าสัตว์ประหลาดที่อยู่กับเด็กป่าจะมีพลังที่ทรงพลังขนาดนี้เป็นอะไรที่แข็งแกร่งมากความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับราชาปีศาจเลยสัตว์ประหลาดไม่ได้มีเพียงแค่2ตัวเท่านั้นแต่มันยังมีอีกเพียบเลยครับทุกคนเมื่อสัตว์ประหลาดที่อยู่ด้านบนถูกฆ่าตายไปแล้วสัตว์ประหลาดผมยาวเนี่ยก็รีบกินร่างของพวกมันอย่างไวแล้วสัตว์ประหลาดที่อยู่ด้านบนทั้ง4ตัวก็ได้ลงมาอย่างด้านล่างรอบล้อมสัตว์ประหลาดผมยาวเอาไว้พวกมันได้เข้าโจมตีสัตว์ประหลาดผมยาวไปพร้อมกันด้วยความที่จำนวนของพวกมันเยอะกว่าจึงทำให้สัตว์ประหลาดผมยาวนั้นเสียท่าถูกกัดแขนจนขาดเมื่อเด็กป่าเห็นว่าสัตว์ประหลาดผมยาวตกอยู่ในอันตรายเขาจึงได้รีบเข้าไปช่วยทันทีไม่สนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาซึ่งแม่นางซานเหนียงก็พยายามห้ามนะว่ามันอันตรายเกินไปเจ้าอย่าได้เข้าไปเลยแต่ทว่านางก็ไม่สามารถห้ามไว้ทันดังนั้นแม่นางซานเหนียงจึงรีบเข้าไปช่วยเด็กป่าอีกแรงด้วยความที่เด็กป่าไม่ทันระวังจึงถูกสัตว์ประหลาดที่อยู่ด้านบนฟาดไปเต็มหน้าจนตัวกระเด็นออกไปไกลซึ่งมันเนี่ยจะเข้ามาโจมตีซ้ำแต่ทว่าแม่นางซานเหนียงก็ได้โยนยาสายฟ้าฟาดเข้าไปในปากของมันจนทำให้ตัวของมันนั้นระเบิดเละเทะขนาดนี้ก็คงจะกลับมาไม่ได้แหละครับเละหมดเลยอ่ะไม่เหลือเศษซากเลยอ่ะ ยาโคตรแรงเลยน่าจะเป็นยาของพี่โจเชอแน่ๆและท้ายที่สุดสัตว์ประหลาดผมยาวก็สามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดทั้ง4ตัวได้สำเร็จเมื่อพวกมันตายหมดแล้วสัตว์ประหลาดผมยาวก็เริ่มกินเนื้อหนังของพวกมันเด็กป่าพยายามจะเข้าไปหาสัตว์ประหลาดผมยาวแต่แม่นางซานหนิงก็ห้ามเอาไว้อีกครั้งเจ้าอย่าได้เข้าไปเลยนางสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้สูญเสียสติไปแล้วหากว่าเจ้าเข้าไปก็เป็นอันตรายเปล่าๆแม้ว่าแม่นางซานเหนียงจะพูดแบบนั้นก็ตามแต่เด็กป่าก็ไม่ยอมฟังยังไงแล้วเขาก็จะไปหาสัตว์ประหลาดผมยาวให้ได้ด้วยความที่สัตว์ประหลาดผมยาวสูญเสียสติไปแล้วมันก็เลยจะโจมตีเด็กป่าแต่ทว่าสติของมันก็กลับคืนมาอีกครั้งทำให้เด็กป่านั้นปลอดภัยเกือบไปแล้วไหมล่ะดีนะยับยั้งตัวเองไว้ทันเด็กป่าได้แต่ร้องห่มร้องไห้กอดแขนสัตว์ประหลาดผมยาวเอาไว้อย่างเหนียวแน่นเมื่อไปรอเห็นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนที่เป็นแบบนั้นเขาก็รู้ทันทีเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นอย่างนี้นี่เองน้องค้างคาวบอกไปเลยว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ธรรมดาสามารถจัดการกับสติของตัวเองได้ตอนแรกๆน้องคิดว่าเด็กป่าคงไม่รอดแล้วแต่สุดท้ายก็รอดแม่นางซาเหนียงแปลกใจมากว่าทำไมเด็กป่ากับสัตว์ประหลาดตัวนี้ถึงมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันขนาดนั้นหรือว่าพวกเขาทั้งสองคนคือครอบครัวเดียวกันซึ่งมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แม่นางซาเหนียงก็ได้แต่สงสัยว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับอาณาจักรเส้นเลือดที่7ทำไมถึงไม่มีเหล่านางฟ้าสักคนสิ่งมีชีวิตที่หลงเหลืออยู่ก็มีเพียงแค่สัตว์ประหลาดเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแปลกประหลาดมากพระเอกได้จะจ้องมองไปที่ทั้งสองคนสักพักเหมือนว่าเขากำลังจะทำอะไรบางอย่างด้วยความสงสัยน้องค้างคาวก็เลยถามพระเอกไปว่าบอสท่านกำลังคิดอะไรอยู่ทำไมท่านถึงจดจ้องมองพวกเขาขนาดนั้นพระเอกไม่ได้ตอบอะไรแต่ว่าเขาได้ควบคุมร่างกายของสัตว์ประหลาดผมยาวขึ้นมาเมื่อเด็กป่าเห็นแบบนั้นเขาก็เลยคิดว่าพระเอกจะต้องทำร้ายสัตว์ประหลาดผมยาวแน่ๆใครๆที่เห็นก็คงจะคิดแบบนั้นเพราะว่าพระเอกได้ใช้ลมปราณแทรกซึมเข้าไปทั่วร่างกายของสัตว์ประหลาดเหมือนว่าจะฉีกร่างของสัตว์ประหลาดออกเป็นชิ้นๆเด็กป่าพยายามเข้าไปห้ามการกระทำของพระเอกแต่เขาก็ไม่สามารถเข้าใกล้พระเอกได้แล้วท้ายที่สุดพระเอกของเราก็ได้ระเบิดร่างของสัตว์ประหลาดตัวนี้จนเละเป็นชิ้นๆเห็นพระเอกทำแบบนี้แล้วดูเหมือนโหดร้ายเกินไปเด็กป่าก็ได้แต่ร้องห่มร้องไห้ที่เห็นสัตว์ประหลาดสลายหายไปต่อหน้ามีเพียงแค่เศษซากชิ้นเนื้อเท่านั้นที่ยังหลงเหลืออยู่แน่นอนอยู่แล้วว่าการกระทำของพระเอกเราย่อมมีเหตุผลเสมอที่เขาทำแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าต้องการปลดปล่อยร่างของไข่มงคลที่อยู่ในร่างกายของสัตว์ประหลาดตัวนี้นี่เองและนี่แหละครับคือร่างของหญิงสาวที่ฝังอยู่ในร่างกายของสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ให้พูดง่ายๆก็คือนางก็น่าจะเป็นแม่ของเด็กป่าคนนี้เมื่อเด็กป่าเห็นว่าสัตว์ประหลาดยังไม่ตายเขาก็รู้สึกดีใจจนน้ำตาไหลออกมาจะเรียกสัตว์ประหลาดตัวนี้ว่าปีศาจแม่แล้วกันเด็กป่าได้เข้าไปกอดปีศาจแม่ให้ไวน้องค้างคาวก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีร่างของหญิงสาวแอบซ่อนอยู่ในร่างกายของสัตว์ประหลาดแม่นางซานเหนียงรู้สึกไม่พอใจไปอย่างมากใครกันนะที่กล้าทำแบบนี้ทำให้คนกลายเป็นสัตว์ประหลาดจิตใจของพวกมันช่างชั่วร้ายยิ่งนะอย่าให้รู้นะว่าเป็นใครเดี๋ยวแม่ตบเลยเดี๋ยวแม่สั่งสอนนะ <laughs> ซึ่งน้องค้างคาวก็ไม่เคยได้ยินวิธีนี้มาก่อนไม่เคยได้ยินเลยว่าจะมีวิธีทำให้คนนั้นกลายเป็นสัตว์ประหลาดได้แม้ว่าจะไม่มีใครรู้แต่ว่าพระเอกเรานั้นรู้ครับทุกคนพระเอกเราคาดการณ์ว่าคนที่สามารถทำแบบนี้ได้ไม่ใช่นางฟ้าหรืออมตะแต่เป็นเทพเจ้านั่นเองเทพเจ้าทำให้ผู้คนกลายเป็นสัตว์ประหลาดน้องค้างคาวกับแม่นางเสนียงรู้สึกตกใจหนักมากด้วยความตกใจน้องค้างคาวก็ถามพระเอกเพื่อความแน่ใจอีกครั้งบอสกำลังหมายความว่าที่อาณาจักรเส้นเลือดที่7เป็นแบบนี้เป็นเพราะฝีมือเทพเจ้าอย่างนั้นหรอแม่นางซานเหนียงบอกไปว่าจะเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าเทพเจ้าทั้งหมดถูกอาจารย์ของพระเอกฆ่าตายไปแล้วนี่แล้วเทพเจ้าเหล่านั้นมาจากไหน หรือว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเรื่องนี้มันจะเป็นอย่างที่พระเอกของเราคิดหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ได้ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะเนาะพระเอกเพียงแค่คาดเดาเฉยๆน้องก็เขาจะถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ก็คงจะเป็นเรื่องยากเพราะทั้งสองคนนี้ไม่มีใครสามารถพูดได้เลย แล้วจะสื่อสารกันยังไง ดูไปแล้วคาดว่าเรื่องนี้คงหาคำตอบได้ยากแน่นอนอยู่แล้วว่าระดับพระเอกของเรามีวิธีอยู่แล้วอ่ะ โอ้จิ๊บจิ๊บเรื่องเนี้ย <laughs> เรื่องนี้ง่ายสำหรับพระเอกมากแค่ตรวจดูความทรงจำของพวกเขาก็สิ้นเรื่อง เดี๋ยวต้องมาดูกันตอนต่อไปว่าพระเอกเรานั้นจะใช้วิธีไหน แต่เรื่องราวในตอนที่ 113 ก็จบลงเพียงเท่านี้แหละครับ เรื่องนี้ก็ยังคงสนุกและน่าลุ้นตามเคย หากใครชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่นาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย